วันนี้เราก็จะมา ทำคลิปในเกม Roblox กันบ้างเนื่องจากว่าเราเล่นเกม Minecraft มานานแล้ว โอ้ยทำเสียงดีๆก็ได้ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox โอ้ยไม่ได้จะไปแบบนั้นอะ โอ้ อันนี้ก็จะอยู่ไงคน camping ใน part 4กันแล้วนะ เนื่องจาก1 2 3เราก็เล่นมาหมดแล้วอะไอ1กับ2อะเราเล่นไปนานแล้วส่วน3เราเพิ่งจะเล่น อันนี้ก็จะเป็น part ที่4ที่เราจะมาเล่นกันอ้าว อยู่ดีๆก็มานั่ง อ้าวทำไมอะ เฮ้ยทำไมเราอยู่ดีๆก็มานั่งอะ เฮ้ยเราจะออกโอเคออกได้แล้ว อ๋อถ้าเดินเข้าไปใกล้ผมปุ๊บมันนั่งเลย อันนี้วันแบบนี้จะเป็น map คฤหาสน์ ซึ่งแบบเนี้ย มันก็เป็นคนสร้างคนเดียวกันกับ camping แล้วก็ map โรงแรมด้วย ก็เลยลองมาเล่นดูอะกว่าจะหาเจอ ที่จริงอะจะหา map ที่แบบว่าเป็นแบบ map ที่แบบว่าอะไรอะ camping trip อะเพิ่ไปเจอแบบเนี้ยพอดีอะ ที่จริงมันมี map อื่นหลาย map เลยนะที่คล้ายๆแบบ map แบบเนี้ย แต่เรายังไม่เล่นเราจะมาเล่นแบบนี้กันก่อนเพราะมันแบบคนสร้างคนเดียวกันเลยอะเอ้ยหมุนได้ด้วย โหคนมาเต็มเลยมากันมานั่งกันให้หมดเลยอุ้ยมีคนใส่หมวกเหมือนเรา มีคนใส่หมวกเหมือนเราอยู่เราได้เพื่อนแล้ว add เขาดีไหมนะเราไม่ add ดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นการเสียมารยาท โอ้ย หนาวด้วยวันนี้ เราจะมารอพวกเขากันเลยอ่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จสักทีเนี่ย โอเคเพื่อนมาละแต่เพื่อนไม่ได้นั่งบ้านเดียวกับเราอะ โอเคเราก็เข้าใจนะว่า มันสุ่มอะ มีโอกาสที่จะแบบว่ารู้จักกันอะหรือว่าเคยเห็นกันอะอาจจะอยู่บ้านเดียวกันนี่มันหายากมากอุ้ยออกไปได้ เฮ้ยเพื่อนออกไปได้เหรอ อุ้ยมีแคมปิ้งด้วย โอเคแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ฟ้า เฮ้ยไม่มีแค่แคมปิ้งรูปเดียวเนี่ย แล้วก็ฟ้า มีรูปอื่นบ้างนอกจากแคมปิ้ง เอาแล้วก็เทา แล้วก็ขาว เฮ้ย ทีวีเป็นไรเนี่ยดูเอ้ยเอาแมวน้ำมาแล้ว โอเคเพื่อนออกไปได้เอ้ยไม่ได้จะนั่ง มีใครมาเคาะประตู เราว่าเราเปิดเสียงดีกว่า เราเปิดเสียงดูนะ เราประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว โอเคมันดังพอแล้ว มันดังมากเลยอะ โอเคทุกคนเราจะนั่งรถไป เราไม่ไปกันหมดเลยอะเฮ้ยรอด้วยดิ เฮ้ยเพื่อนเราอยู่บ้านเดียวกันนะทำไมเราเพื่อนมาทิ้งเราแบบนี้เนี่ย เราต้องนั่งเราไหนบ้านเราเมื่อกี้เราจำไม่ได้แล้ว เอาล้างรถ เอาแล้วรถบ้านเราอะ เพื่อนนั่งด้วยสิ ไม่เพื่อน เว้ยไม่รอเราเลยอะเพื่อนไม่เป็นไรเดินไปก็ได้เอ้ยนี่มีคนอยู่บ้านนั้นไหมเขาไม่ออกมา เฮ้ยครอบครัวที่แล้วไงมีเขตรถชนด้วย น่าใช่รถชนแน่ๆเลยนะมีรถด้วย และนี่มายืนอะไรทำไมไม่ไปดูทีวีกับเขาเนี่ย โอเคยังครบคนยังไม่มีคนใดหายไปเลย คนนี้บ้านนี้มีคนปะ บ้านนี้ยังเป็นลูกเหมือนเดิม เฮ้ยเพื่อนไม่ได้ขับรถไม่รอเราเลยอะ ทำไมเพื่อนทำแบบนี้ เพื่อนรู้ไหม กว่าเราจะเข้าเกมนี้มาได้เนี่ย เราต้องเข้าสักกี่ครั้งเชียว มันไม่ได้มีบั๊กอะไรหรอกนะแต่กลัวมันจะมีบั๊กก็ดิก็เลยบอกว่า เฮ้ยจะไปทันไหมเนี่ยมีอะไรตามหลังมาหรือเปล่า ขออย่าให้มีเลยถ้ามีนี่เราต้องนั่งรถไปกับเพื่อนเราก็ต้องตายไปกับเพื่อนถ้าเพื่อนขับช้า เฮ้ยจะตายแย่เลยอะ เราไม่รู้ว่าเราต้องลองดูเผื่อเราจะไม่ตาย บ๊ายบาย โชคดีหน่อยที่มีป้ายถนนป้ายโดนได้ปะโอเคโดนได้นะ รถก็ไม่น่าจะโดนได้นะรู้สึกเอ้ยรถเพื่อนยังอยู่เฮ้ยเพื่อนรอด้วยดิเผื่อมีอะไรตามหลังเรามาเผื่อมีหมอกดำๆตามหลังเรามา เพื่อนไม่รอเราเลยขอให้ขับไม่ได้จะแช่ง เหมือนว่าเพื่อนจะขับไม่ได้จริงๆนะเนี่ยแต่เพื่อนก็ไม่เคยคิดว่าจะรอกันเลยนะเนี่ย นิสัยแย่มากเฮ้ยรอกันด้วยดิเพื่อนเรากระโดดไม่ได้ด้วยนะเนี่ยเราจะส่งสัญญาณหาเพื่อนยังไงเนี่ย เฮ้ย คนเหมือนกันเฮ้ยหวัดดีเพื่อน ขอบคุณนะเพื่อนที่เราซ้อนหลังมา เฮ้ยเลื่อนรถเลยเห็นไหม ขอบคุณนะเพื่อนที่ให้เราซ้อนหลังมาเราขอไปปรับแสงก่อน โอ้ยเพื่อนนี่นายโดนรถไอ้นี่ไปกี่โอ้ย เฮ้ยเราว่าเราไปดีกว่า นายเป็นเพื่อนที่ชั่วร้ายมาก นายทำอย่างนี้กับเรา นั่นไง อ้าว เปิดพอดีเลย มันว้าไหมเราปะหรือเราตาย อ้าว เออ เราตายจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยตายหรือเปล่า อ้าวตาย อ้าวเราตายอ่ะ เฮ้ย มันคิดว่ามันจะว้าไหมเราใส่อีกแต่ก็ไม่มีอะไรตามหลังเรามาก็ถือว่าดี ดีอยู่เหมือนกัน โห หรือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอ้อะไรอ่ะ ดูนี่นะยังมีคนแบบว่าแคมปิ้งอยู่เลยอย่าบ่นว่าอยากไปแคมปิ้งใช่ปะมันอ่านยังไงใช่ปะ ก็ไปดีนะนะ map ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยแค่ไปยืนเดินชนก็ได้แล้ว แต่เราต้องไม่ต้องนั่งตรงกลางด้วยน่ะมันปลอดภัยตรงไหนกันนั่งตรงกลางเนี่ย แล้วก็มีสาวร้อมมาตึมเลยมีผู้ชายแค่คนเดียวเองในแถวเนี่ย โอเคเราจะไปบ้านของเรากัน และเราต้องขับรถไปไหนนี่อยากรู้ เราเดินไปมันก็ได้ไม่ใช่หรือ ทำไมเราก็ต้องขับรถไปแต่แค่กระโดดไม่ได้โอเคเราจะปรับเป็นมุมมองนี้เหมือนเดิม เพื่อจะได้ดูทีวีได้ นกฟลามิงโกโอ๊ยรูปอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวเอกอ่ะ อันนี้ไงคนเมื่อกี้ที่ขายของอ่ะ มีแมวน้ำด้วยใช่แมวน้ำหรือเปล่าไม่รู้เป็นน้ำแข็งอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยคดีรถชน เฮ้ยดูก่อนนะมีแคมปิ้งแล้วนะแล้วก็เป็นภาพสีฟ้าอ้าวไม่ใช่อ๋อไอ้รูปนี้มาทุกครั้งเลยนะเนี่ย อ๋อรู้แล้ว ภาพมันไม่ขึ้นถือว่ามันเป็นสีฟ้าสีม่วงสีเขียวสีแดง โอเค เราจะไปเปิดจดหมายกัน เมื่อกี้เราไม่ได้อ่าน อ๋อไปคฤหาสน์โอ้ท่าทางจะไกลนะเนี่ยถึงว่าทำไมต้องใช้รถ อ๋อรู้แล้วว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเราต้องไปคฤหาสน์ไปกินข้าว เฮ้ยดีถ้าเราไม่ไปมันจะดีไหมเนี่ยเพราะว่าเราเหนื่อยแล้วเนี่ย ช่วงนี้โรคระบาดอยู่ เราไม่อยากจะไปไหนไม่อยากจะออกจากบ้านเลย แต่ไม่ไปเราก็จะแพ้นะ กลัวผีมาตามหลังอะดิ เพื่อนนายต้องให้เราขึ้นรถต้องให้เราขึ้นรถโอเคเราไม่นั่งหลังเราไม่นั่งหน้านะเพื่อนเราไม่อยากเป็นคนขับ เป็นคนขับแล้วกลัวมันจะลำบาก โอเคเราขอนั่งนายนั่งเลย เอ้ยเพื่อนมานั่งด้วยกันมา เฮ้ยเพื่อนนายกดหรือยังเนี่ยอยากรู้ ฝีมือการขับรถของนายนี่มันไม่เป็นมืออาชีพเลยเดี๋ยวไปกดปุ่มให้ก่อน นายอย่าหนีไปไหนนะ โอเค โอเค ออกแล้ว นั่ง นั่งได้สักที ฉันไม่กดปุ่มให้นายอ่ะ โอเค ฉันไม่กดปุ่มให้นายนายควรจะขอบคุณฉันนะ โอ้ยอะไรบนเนี่ยไปขับรถชนรางรถเขาอีก โอ้ยเสียค่าเสียหายแน่ๆ เพื่อนทำไมได้ทำแบบเนี้ย เราไม่สนใจเขาแล้วทุกคน เพื่อนขับมาดีๆหน่อยแบบนั้นเราอย่าไปชนกลวยอย่าไปชนป้ายเดี๋ยวตาย อย่าชนถนนอื่นด้วย รู้ไหมคดีขับรถชนเอา เอ้ย ทำไมทิ้งเราแบบนี้อ่ะอ้าว บาวอตเพื่อนเราไปไหนไม่ได้เลยเฮ้ยเพื่อนทำไมนายทำกับเราแบบนี้อ่ะ ดูนี่มาขับทักทายเราก็หนีไป อย่าหนีเพื่อนรอเราด้วย นะเพื่อนเอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวถ้าเจอตัวครั้งหน้าจะไม่นั่งรถอีกแล้ว ทุกคนรอเราต้องตายก่อน โอเคตายไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงอะเราติดอยู่อย่างนี้หรอ แล้วเพื่อนจะให้เราติดอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ แป๊บนึงนะ เฮ้ย เจอมันอีกไหมเนี่ย โชคดีหน่อยที่ไม่เจอมีเป็ด เมื่อกี้เหมือนเห็นคดีรถชนเลยเป็นข่าว ข่าวช่องอะไรเนี่ยอยากรู้ โอเคเนี่ย อันนี้เป็นแมวน้ำ นี่ไงนี่ เป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตแล้ว แล้วนี้บอกว่าโอ้โห ใจวายเลย ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงข้างๆรถเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นแบบว่า เพื่อนเขาแฟนเขาหรือว่าพี่น้องเขาอะ แต่นี่ดูเหมือนว่าจะชวนเราไปกินข้าว เฮ้ยแล้วเราจะเจอผีหรือว่าเราจะเจอศพเขาระหว่างทางปะเนี่ย ไปตอนกลางวันก็ดีกว่าไปตอนกลางคืน เว้ยเราไปตอนไหนไม่เหมือนกันนั่นแหละ ก็เหมือนกันนั่นแหละ กลางวันก็อาจจะเจอผี นั่นไง โอเคเราเย่ไปแล้ว เฮ้ยมืดอีกแล้ว โอ้ไม่มืดไม่ได้มืด คลิปนี้บอกเลยนะยาวแน่ ยาวทุกคลิปอะ Roblox อะยาวทุกคลิปแต่ Minecraft ไม่ค่อยยาว เฮ้ยใครมาบีบแตรรถเนี่ย เราเดินไปดีกว่า เห็นได้ชัดเจนว่าเราควรเดินไปนะ เราควรไม่ใช้ดอนใช้รถ ใช้รถมันเป็นสิ่งไม่ดี เราจะโอเคเราใช้รถไปแล้ว บอกว่าเดินไปมันบอกว่ามันจะช้า แต่ใช้รถมีโอกาสเสี่ยงนะ แต่เพื่อนเรานี่ก็ขับรถไม่เป็น จะขับเพื่อ โอเค เราตัดสินใจแล้วเราจะไม่นั่งรถไป เราจะเดินไปอย่างนี้แหละ อย่าไม่ให้เรานั่งรถนะ เราไม่นั่งหรอกอุ้ย <laughs> รอกันไปนะพวก เราจะเดินไปอย่างนี้แหละ ถึงโดนรถชนเราก็ไม่เจ็บ เฮ้ยเดินชนกลวยก็ได้นะ ดูดินะ ไม่เจ็บเลยสักนิด เลือดไม่ลดด้วย หรือว่าลด โอเค ไม่ลดสักขีด ถ้าลดมันต้องขึ้นสีเขียวมานิดนึงดิ แต่นี่ไม่ขึ้นเลยอะดูดิ เราจะโดนอะไรก็ได้ ขออย่าเจอผีเลย มีรถขับตามหลังเรามาอยู่ ถ้ามีรถขับตามหลังเรามาแล้วว่าเราก็โชคดีแล้ว ไง หวัดดีน้องๆ ฮ่าฮ่าขอให้สนุกกับการใช้รถนะ นี่เดี๋ยวชนป้ายดูเลย ไม่เห็นเจ็บเลย เดี๋ยวจะเดินถอยหลังชนป้ายดูก็ได้นะเนี่ยดู ถึงป้ายอย่างเนี้ย อุ้ยเมื่อไหร่มันจะถึงป้ายเนี่ย โอเค นี่ โบ๊ะนี่เห็นไหมเราไม่เห็นจะเจ็บเลยเพื่อนเลย ทำไมเพื่อนไม่เดินไปตั้งแต่แรก ดูโอ้ย นี่ไงจะรถชนเหมือนเหตุการณ์เมื่อกี้แน่ๆอย่ามาขับรถชนเรานะ เราไม่นั่งรถหรอก ถ้ารถชนคือเรานั่งเลยนะเนี่ย เป็นรถพยาบาลที่รถชนแบบว่าอุ้ยเราโอ๊ยเห็นไหมเนี่ย นายจะให้เราขึ้นรถใช่ไหมเราอุตส่าห์จะเดินไปนะเนี่ย นายอย่ามาเยาะเย้ยเรานะ เราไม่ผิดนะตอนนี้เราห้ามเลื่อนรถนะเพื่อน โอเค ก็รู้อยู่ว่าเราห้ามเลื่อนรถ เฮ้ยนั่นอะไรน่ะเป็นเหมือนว่าเป็นป้อมน้ำอะใช่ปะปั๊มน้ำ โอ้โหเป็นศพจริงๆด้วยโอ้โหเป็นป้ายสุสานเลยยายเราจะไม่เดินเส้นทางนั้นอีกแล้ว สัญญาด้วยเกียรติโอ้ย ขับเร็วๆหน่อยดิเพื่อนเดี๋ยวหมดเวลาออกอ่ะ ก็แบบคฤหาสน์โอ้โหเส้นทางก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเราเดินทางด้วยรถก็ถือว่าไกลอยู่นะ ไม่ได้ใกล้อะไรกับอันนั้นเลย ไม่ได้ใกล้กันเลยนะเส้นทางเนี่ย เฮ้ยเรารู้อย่างนี้เราไม่ไปดีกว่าแต่ไม่ไปมันก็ไม่ได้อะไปมันก็ช้า ถ้าขับรถหรือว่าเสี่ยง ต่อการตาย แต่ถ้าไอ้นี่ก็เสี่ยงต่อการช้าด้วยนะ จะพูดมากทำไมเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงสักทีเนี่ยเพื่อนเส้นทางเนี่ยมันก็ไกลไกล ไกลเป็นกิโลเลยเนี่ยดู ไม่รู้มันเกินกิโลมาป่ะแต่ไม่มีใครตามหลังก็ไม่มีหมอกตามหลัง เพื่อนไปทางนั้นเข้าไปโอ้มีทางยงทางแยกด้วยไม่ทันเห็น โอ้ยอาจจะตายก็ได้จะตกเหวก็ได้ไปทางนั้นอ่ะ เพื่อนขอร้องอย่ามาผิดทางอุ้ยจะถอยหลังเพื่อ นี่นายฝีมือนายขับรถดีไม่ได้อยากรู้ นายเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ยอย่าตายนะขอร้องจะถึงอยู่แล้วนั่นน่ะ โอ้ยว่าแล้วเชียวว่าต้องตายไอ้นี่นี่ แสบแสบ ไปหนึ่งนะ เราจะไม่นั่งรถอีกแล้วนะเพื่อนเราสัญญาแล้ว อุ้ยเปิดดิเปิดเปิด <laughs> เพื่อนขับรถไปคนเดียวแล้วกันแล้วก็แช่งให้รถมันชน เราจะไปแล้วอย่าขับรถชนเราเราไม่ไปหรอก เฮ้ยทำไมเราต้องมาจอดอยู่บ้านไกลๆด้วยนะ มีคนออกจากบ้านแล้วตอนเนี้ย บางคนก็ยังไม่ออกจากบ้านก็มี แต่ในนามโว้ยอย่ามาขับรถชนได้ปะ โอเคปุ่มกระโดดหายไปแล้ว นายอย่ามาขับรถชนนะเราไม่อยากนั่งรถ นั่งก็ช้า ว่าแต่ละคนนี่ก็ขับไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย นั่นไงมีรถตามหลังเรามาอยู่ นี่นาย ขับยากขอให้ขับยากนะเพื่อนนายขับรถไม่เป็นและอย่าออกมาพร้อมกันด้วย เพราะว่าเราเป็นตัวกาลกินีที่ทำให้เพื่อนต้องออก ทำไมคนเมื่อกี้ไม่เห็นออกเราเลย หรือว่าเขาเซียนแมปนะ แต่เขาแค่ขับช้ารอบนี้หรือว่าเขาเกลียดเรา โอ้ยเราไม่อยากนั่งรถนายเอารถออกไปไกลๆตัวเราเลย ขอให้เลื่อนรถด้วย ก็บอกอยู่ว่าไม่อยากนั่งรถไอ้นี่มาขับรถชนนี่ อยากให้เรานั่งรถใช่ไหมไม่อยากหรอกใครอุ้ยไม่เลื่อนรถสมน้ำหน้า สมน้ำหน้ากลาหัวเจาะอยากนั่งรถมาดีนักหัดเดินเหมือนเราซะบ้าง ว่าจะว่าเดินมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยทำไมเราเดินได้ และไม่ตายด้วยนะน่ะโดนแท่งนั้นก็ไม่น่าจะตายอ่ะ ว่าทำไมจะถึงศพเขาสักทีน่ะจะได้ไปท้าเขาซะหน่อย เมื่อกี้ยังเห็นแมนคฤหาสน์แล้วใน Mansion แล้วนะเมื่อกี้ นี่ไงรถพลิกคว่ำอุ้ย ก็บอกอยู่ว่าเราอย่ามาขับรถชนเราเอ้ยไม่ตายว่ะ อุ้ยเดินถอยหลังไม่น่าได้ <laughs> ไม่ยางรถโชคดีหน่อย นี่ไงศพเขา ไปทางนั้นลำบาก นี่ไงเอมม่าโลแกน โอ้ย ชื่ออะไรเพราะเชียว นี่ไงศพเขาที่ขับรถชนแต่ถนนคนละทางปะเนี่ย มีผีตามหลังมาบ้างไม่น่ามีแล้วกลัวเนี่ย เคยมีอย่ามาหลอกมาหลอนแล้วเลยเรากลัว นี่ไงเป็นเส้นทางแล้ว ถึงสะพานแล้วอุ้ยมีแสงด้วย โชคดีที่ไม่มีอะไรตามหลังเรามาแล้วก็ไม่จับเวลาโหดีจัง รู้งี้ไม่นั่งรถไปยังดีกว่าเยอะเลยดีกว่าเดินไปด้วยซ้ำ จะขอแช่งให้คนที่มันเดินดีไหมเนี่ย นั่นไงมีคนขับรถมาอยู่เลยฮะ ขับไป อย่าขับไปถึงสะพานเลย ไม่อยากจะโดนทิ่มแทง เราจะชิดขอบเองเพื่อแม่เราต้องนั่งรถ เพราะคนน่าจะเต็มแล้วรถคันนั้นอะ ไม่มีแต่คนชอบเต็มในคันที่เขาขับเก่งๆทั้งนั้นเลย เมื่อไหร่มันจะถึงโอ้ยก็บอกอยู่ว่าไม่อยากนั่งรถไอ้นี่จะเอารถมาย่ออีกนะเนี่ย เป็นไรชอบให้เรานั่งรถอ้าวเฮ้ย ทำไมมันเร็วอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยเรายังไม่ถึงคฤหาสน์เลยอะดูดิ อุ้ย ว่าแล้วเชียวมันยากจริงด้วย ลุงนี้เรานั่งรถไปดีกว่าครั้งเนี้ย ถึงว่าจะเดินไปมันจะยากกว่านั่งรถนะแต่ก็ขอให้ได้ฝีมือที่มันขับรถเก่งๆหน่อยเถอะ ฝีมือขับรถไม่เก่งไม่เก่งอะอย่ามาขับนะจะบอกให้ แป๊บนึงนะ โอเคเพื่อนโอ๊ยอย่าขับเบี้ยวดิรู้ไหมคนอื่นเขาเป็นอุบัติเหตุนะรู้ไหม มีคนเดินไปด้วย <laughs> เดินไประวังแพ้นะเราเคยลองมาแล้วอะไม่ทันเลย มันจะแพ้กันทุกคนแน่ๆเลยตอนเนี้ย วันนี้เราต้องไปให้ถึงคฤหาสน์ให้ได้เลย โอ้ยเพื่อนขับมาดีๆหน่อยดิ นี่เป็นมืออาชีพไม่ได้อยากรู้ให้เหรอจ้ามาขับเองเนี่ย เฮ้ยมาขับเองดีกว่าเยอะนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนคนนี้ขับมันดีๆหน่อย เฮ้ยจะขับชนคนอื่น แล้วดูแต่ละคนนี่นะเดินไปทางนั้นเลยเราจะเดินไปแบบเขาบ้างโอ๊ย ไอ้นี่ขับเป็นไม่ได้อยากรู้หรือว่าเล่น หรือว่าเคยโอ๊ย โอ้โห นี่ดูเหมือนว่าจะเลื่อนรถเยอะกว่าเพื่อนเอาออก เอ้ย นาย <laughs> นาย เอ้ย นายอย่าออกแล้วขอร้องเพื่อผู้หญิงนี่นะ โอ้ยไม่เล่นแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเพื่อนนี่คิดยังไงเนี่ยมาขับรถเองเนี่ย ขับก็ไม่เป็น ลุกขึ้นก็ลุกไม่ได้ด้วย โอ้โห ออกกันหมดแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ